หวัดดีก่อนดิ
ตั้ง
ไฮก่อนทำไรถามดิทำไร ถามหนอนดิ
กินข้าว
ถามหนอนทำไร
กินข้าว
อร่อยไหมถามดิ
กินข้าว
นอน
อร่อยไหม
นอนกินใบไม้
กิน กินข้าว
กินยังไงหนอนกินยังไงทำท่าดิหนอนกินข้าวไง
กิน
นอนกินใบไม้
กินมวย
นอนกินใบไม้ แต่กามินะกินข้าว นอนมันกินใบไม้ รักนะจุ๊บจุ๊บมือไหน มือไหน
ยังมีแล้วมันไต่นิ้วแม่แล้วอะ
กามิ เดี๋ยวกามิไม่กล้าเหรอ yes เอากันไปดูดิ
ที่จิ้งจกยังจับได้เลย
เออ
เดี๋ยวจับหนอนดิจับจับดูดิ
จุ๊บจุ๊บเร็ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 อยู่ไหน
อืมแม่อยู่บนมือแม่เนี่ย
เอาดูดิ น่ารักจะตายไหนจุ๊บดิ จุ๊บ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 ดิ
No, no, no. น่ารัก
อุ้ยนอนอยู่นี่ อุ้ย อุ้ยนอนอยู่นี่เอาอุ้ยนอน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 นี่